สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ร้าน Club L S E
เอสดี
ใช่ป่ะ อะไรนะ
L S D ปรับ L S D
Club L S D นะครับ ประชาอุทิศ
ร้อยสิบร้อยสามเอ็ด
นี่ผมก็มาลองชิมกาแฟ อันนี้เป็น เทพเสด็จของร้านนี้นะครับ อร่อยใช้ได้ นี่เขาแนะนำเลยมันเผาอะไรนะมันจะมี
หวานไง
อันนี้จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นที่ พี่เขาแนะนำมา ลองชิมดู จากประเทศญี่ปุ่น อะไรสักอย่างนะ อืมอร่อยมาก
อร่อย
ฮะ
อร่อยแล้วอร่อย
เออ ทุกคนอร่อยมาก มันหวานมากเลย อันเนี้ยพี่เจ้าของร้านแนะนำ
อะไรต่อ
มาบอกว่าเฮ้ยมันเผาเนี่ยจากเมือง อิราบากิ
อิบารากิ อิบารากิ
อิบารากิ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนอร่อย อยากให้ลองมาชิม จะได้
ว่าไง
อืม มันเผา กับ
ไก่อะไร
กาแฟเทพเสด็จ
ไก่ย่างเหรอ
แนะนำเลยครับ
กินเลยกินเลย
อร่อย
กินเลย
พี่เขา
ไม่เอาไม่ไม่มันเจ็บคอไม่อยากกิน
ปิ้งให้สดๆเลย จากที่ร้านร้อนๆ
มาซื้อมันเผาไปฝากฟ้าเรานั่งกินมันเผาอยู่
อืมว่า หมดอ่ะ
อ๋อแล้วอร่อยที่น่ากินกินไปคำนึงเฮ้ยแม่งอร่อยว่ะเลยไปซื้ออีกอัน
<laughs> อร่อย ชิมหน่อย
อ๋ออร่อย
นี่ทุกคนต้องลอง มันเผา ที่เด็ดเลยแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะมี
อุด้ง
อุด้งมาลงกับข้าวมาลง ตอนเนี้ยเรามาเขาเพิ่งเปิด
<laughs> หมดแล้วแม่
หมดแน่นอน
หมดแล้วคุณแม่
หัวหนึ่งไม่แพงมากทุกคน
สิบเก้าบาท
ต้องลองชิมคุ้มหกสิบเก้าบาท
ใหม่ขยะ
หวาน
ขยะ อันนี้เดี๋ยวใส่
อากาศตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว ที่เนี่ยกว้าง ลมเย็น ถ้าแนะนำให้มามาตอนเย็นนะครับ อากาศดีเขาบอกตอนเย็น คนเยอะแล้วก็ของกินแถวเนี้ยค่อนข้างเยอะ ที่จอดรถกว้างขวางมากเลย ชิม หมดแล้วนะ
กินเลยกินเถอะเห็นกินได้ก็ดีใจแล้ว
ทุกคน แนะนำมัน อร่อย ร้านก็อยู่ที่ประชาอุทิศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับถ้ามาจากฝั่งของ ต้นต้นประชาอุทิศเนี่ยก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยแล้วก็เลยบิ๊กซีมาหน่อยชิดซ้ายได้เลยครับ เข้าซอยมาประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรร้านจะอยู่ขวามือที่จอดรถโล่งมากนะครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างดีเลย ไม่ร้อน มีลมผ่านมาสบายครับอากาศที่นี่ แต่ถ้าเกิดใหญ่ดีน่าจะมาช่วงเย็น ช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีของกินมาลง ชื่อร้านอะไรนะลืมชื่อร้านเขาทุกทีเลย
คืออะไรนะ
<laughs>
ขับ เอส แอล ดี
ชื่อร้านนะครับ Club เอส แอล ดี ใช่ไหม เอสแอล
ใช่เอส
ดี
แอล ดี
มันเผาหวานๆกาแฟเย็นๆ ไอ้กาแฟอร่อย เทพเสด็จ
อืม
ใช้ได้ แล้วก็กลับบ้านบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย